สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ 4 มีนา คลิปนี้ 4 มีนาขออาราธนาพระหลวงพ่อเงินกรุวัดท่ามะไฟ มาอธิบายการดูพระหล่อโบราณ เนื้อสำริดทองผสม หลวงพ่อเงินท่านได้รับสมญานามว่าเป็นอมตะเถราจารย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ อีกทั้งยังเป็นสหายธรรมิกและเกจิผู้ร่วมในยุคเดียวกันกับสมเด็จโตแห่งวัดระฆัง และหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเงินท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดชนะสงครามนะครับ และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่จังหวัดพิจิตร ได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนาว่าพุทธโชติ แล้วได้กลับมาจำวัดที่วัดชนะสงครามอีกครั้ง และย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดคงคารามวัดบางคลานใต้ หลวงพ่อเงินท่านล่ำลือทั้งเรื่องวิปัสสนาธุระ มนต์ วิทยาคม ญาณวิเศษ รวมถึงเชี่ยวชาญทางด้านยาและการรักษาโรคให้แก่ชาวบ้าน อีกทั้งยังได้สร้างถาวรวัตถุมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารศาลา และรวมถึงวัตถุมงคล ซึ่งมีการเล่าว่าท่านไม่ค่อยจะนิยมสร้างวัตถุมงคลมากนัก ดังนั้นส่วนมากจะเป็นการที่ลูกศิษย์ลูกหาสร้างมาให้ท่านปลุกเสกให้ ในยุคนั้นท่านได้สร้างความเจริญทางพุทธศาสนา และเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนเป็นอย่างมาก หลวงพ่อเงินท่านเกิดในปีพ.ศ. 2351 และท่านได้มรณภาพในปีพ.ศ. 2461 สิริอายุรวม 111 ปี หลวงพ่อเงินนะครับ ท่านเป็นเกจิ ผู้ที่นักสะสมพระเครื่องต่างก็รู้จักกันดี พระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงิน เป็นที่ยอมรับในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่ผู้คนนิยมอันดับต้นๆ เพราะมีประสบการณ์กันมานักต่อนัก และมีคนทำปลอมกันมากมาย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ต้องศึกษา ถ้าพี่ๆน้องๆอยากได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินที่ทันยุคไว้บูชานะครับ พื้นฐานอย่างแรกที่เราควรจะต้องเรียนรู้ก็คือประวัติการสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินนะครับ วัดที่มีการจัดสร้างและปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินที่ถูกบันทึกไว้มีมากมาย เพราะหลวงพ่อเงินท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและใกล้เคียง เช่น วัดวังตะโก วัดท่ามะไฟ วัดท้ายน้ำ วัดห้วยเขน วัดคงคาราม วัดทุ่งน้อย วัดหลวง วัดขวาง วัดบางมูลนาค วัดท่าล่อ วัดขมัง วัดใหม่คำวัน และยังอาจจะมีอีกหลายๆวัดที่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้นะครับ ซึ่งพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดท่ามะไฟพิมพ์นี้ ผู้สะสมพระรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นตากันมากนัก อาจจะคุ้นกับพิมพ์นิยม พิมพ์ขี้ตา พิมพ์จอบใหญ่จอบเล็ก ที่มีค่านิยมหลักล้านถึงหลัก10 ล้านบาท แต่จริงๆแล้ววัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินก็ยังมีอีกมากมาย เช่นพิมพ์รูปเหมือนองค์นี้ พิมพ์สังกระจาย พิมพ์สังคติแตก พิมพ์คอเอียง เต่า ตะภาพ ที่มีค่านิยมหลักหมื่นไปจนถึงแสนปลายๆตามสภาพ พิมพ์รูปหล่อเนื้อดินซึ่งหายากมาก เพราะคาดว่าเป็นพระยุคต้นๆของหลวงพ่อเงินนะครับ ซึ่งถ้าลองดูดีๆ พี่ๆเพื่อนๆ อาจจะมีวัตถุมงคลที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเงินครอบครองอยู่ก็ได้นะครับ มาดูเรื่องวิธีการสร้างพระรูปหล่อ โดยวิธีหล่อโบราณกันนะครับ มีการสร้างได้หลายวิธี แต่จะพูดถึงหลักๆออกเป็น2วิธีก็คือการหล่อช่อ ซึ่งจะมีรอยตัดช่อให้เราเห็น แล้วก็จะเห็นรอยตะไบช่อนะครับ และอีกแบบคือแบบเทเบ้าประกบ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เราจะมองเห็นรอยตะเข็บด้านข้าง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นวิธีใดวิธีหนึ่งของ2วิธีนี้ เนื้อพระมักจะมีผิวเหี่ยว ซึ่งเป็นธรรมชาติของวิธีการหล่อโบราณ เพราะว่าโลหะจะไม่ได้ผสมเข้ากันดีนัก จะมองเห็นหลุมตามดขึ้นได้ตามองค์พระ และถ้าเป็นการหล่อเหวี่ยงแบบปัจจุบัน เนื้อพระจะค่อนข้างตึงเรียบและเป็นเนื้อเดียวกัน เนื่องจากระบบการหล่อเหวี่ยง เนื้อพระจะค่อนข้างเข้ากันดี สร้างพระได้จำนวนมาก สวยงาม และใช้เวลาน้อยกว่านะครับ จุดสังเกตของพระเนื้อสำริดทองผสมที่ใช้วิธีการสร้างแบบหล่อโบราณ เมื่อส่องเนื้อเข้าไป เรามักจะไม่ได้เห็นผิวพระเป็นผิวเดียว เราจะมองเห็นเนื้อโลหะหลากหลายบนผิวองค์พระ เมื่อพระสร้างมาเป็นเวลานานร้อยๆปี เราจะเห็นคราบสนิมหรือคราบออกไซด์นะครับ ที่เกิดขึ้นบนผิวองค์พระ อันนี้เป็นตัวตัดสินอายุพระได้ในระดับหนึ่งทีเดียว สำหรับวัตถุมงคลหลวงพ่อเงิน ผู้ใหญ่หลายๆท่าน กล่าวไว้ว่า หลวงพ่อเงินท่านมักจะผสมเหล็กไหลลงไปด้วยเป็นมวลสารสำคัญ แร่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทองคำ เงิน ทองแดง ทองเหลือง เหล็ก สังกะสี หรือแม้แต่ตะกั่ว ถ้าเราใช้ในปริมาณที่พอดี มักจะมีประโยชน์และดีต่อสุขภาพร่างกาย เพราะสิ่งเหล่านี้ไหลเวียนอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ หลวงพ่อเงินท่านเก่งเรื่องยาและการรักษาโรค พระหลวงพ่อเงิน พิมพ์รูปเหมือนกรุวัดท่ามะไฟ เป็นพระเนื้อสำริดทองผสมนะครับ สร้างด้วยวิธีการหล่อโบราณ เท่าที่ทราบมีจำนวนครั้งที่สร้างอาจจะไม่มากเท่าพิมพ์นิยม พระพิมพ์รูปเหมือนกรุวัดท่ามะไฟมีการสร้างไว้หลายขนาด และมีทั้งอุดกลิ่งและหล่อตัน พระในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นพระผง พระเนื้อดิน หรือพระเนื้อสำริด จะมีการสร้างตามสูตรการสร้างพระโบราณ ซึ่งมักมีการกำหนดสัดส่วนและปริมาณของมวลสาร มีกรรมวิธีการสร้างที่ค่อนข้างแน่นอนนะครับ หลักในการดูพระเนื้อสำริดทองผสมนะครับ จะขอแบ่งคร่าวๆออกเป็น7อย่าง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับพี่ๆเพื่อนๆ ก็ขอนำเสนอในความคิดของที่กลุ่ม4มีนาได้ศึกษาไว้ 1. คือดูเนื้อพระ 2. สังเกตความเก่าความเหี่ยวของเนื้อ 3. ดูกระแสโลหะ 4. มองแร่แฝงในองค์พระให้เจอนะครับ 5. ดูร่องรอยของหลุมตามด 6. ดูรอยแทงตะไบ และ 7. ดูพุทธศิลป์และเชิงช่าง ข้อแรกคือเนื้อพระ การสร้างพระเนื้อสำริดในสมัยก่อน อย่างที่กล่าวไว้จะมีสูตรและส่วนผสมในการสร้าง ถึงแม้ส่วนผสมหลักในการสร้างพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงิน จะเป็นทองเหลือง แต่จริงๆแล้วทองเหลืองก็คือการผสมกันระหว่างทองแดงและสังกะสีนะครับ ซึ่งถ้าสร้างตามสูตรการสร้างพระเนื้อสำริดแต่โบราณ แน่นอนว่าจะต้องมีแร่หรือโลหะอื่นๆ ผสมอยู่ด้วย เช่น ทองคำ เงิน ตะกั่ว หิมะไทต์หรือว่าเหล็กไหล ผสมอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนจะมีสัดส่วนที่ไม่เท่ากันในแต่ละองค์ ถัดมาเป็นเรื่องของความเก่าและความเหี่ยวของเนื้อพระ สิ่งสำคัญมากๆในการพิจารณาพระหล่อโบราณก็คือ เนื้อพระจะต้องมีความเหี่ยว มีคราบเก่าฝังลึก และจะต้องแห้ง แต่ถ้ามีการอาราธนาองค์พระใช้ติดตัว มีการโดนคราบไอเหงื่อบ้าง อาจจะทำให้ผิวฉ่ำ ต้องไปดูในร่องหรือในซอกส่วนลึกที่ไม่โดนผิวแทนนะครับ หลักการนี้ใช้ได้สำหรับพระเนื้อสำริดหล่อโบราณเก่าๆ ถ้าผิวเรียบตึง อาจจะไม่ใช่พระหล่อโบราณ อาจจะสร้างด้วยวิธีหล่อเหวี่ยงเหมือนพระสมัยนี้นะครับ ผิวพระก็เหมือนผิวคน หรือเหมือนวัตถุทั่วๆไป ด้วยหลักของธรรมชาติเมื่อผ่านกาลเวลา ผิวพระจะต้องมีความเหี่ยวแห้ง โดยเฉพาะพระหล่อโบราณ เนื้อจะเรียบตึงไปทั้งหมดไม่ได้นะครับ หากเป็นพระที่ใช้ลายเส้นเส้นสายต่างๆ อาจจะเลือนไปได้บ้าง แต่ความเหี่ยวย่นในร่อง เราควรจะต้องมองเห็นได้อยู่นะครับ ส่วนถัดมาเป็นเรื่องของกระแสโลหะนะครับ กระแสโลหะเป็นอีกจุดฟันธงของความเก่าของเนื้อพระสำริด เมื่อส่องเนื้อพระ เราควรมองเห็นโลหะและสนิมโลหะมากกว่า1ชนิดขึ้นไปในเนื้อ เมื่อมีการผสมแร่และโลหะหลายชนิดในเนื้อ สนิมก็จะต้องมีหลากหลายสีด้วยนะครับ เช่น เขียวแดงส้มเหลืองน้ำตาล และถ้ามีทองคำผสม จะมองเห็นสนิมสีแดงส้มเรื่อๆไล่ปะปนกันไป สิ่งสำคัญที่สุดในการดูกระแสโลหะก็คือ เราต้องมองสนิมจากในเนื้อ ไม่นูนขึ้นมาเหมือนการทาสีนะครับ ต้องไม่ใช่การทาทับจากภายนอก สนิมหลากสีจะผุดขึ้นจากในเนื้อ ทับและปะปนกัน ถ้าเห็นลักษณะเป็นแผ่นๆหรือปื้นๆอาจจะต้องระวังนะครับ แร่แฝงในองค์พระ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ เนื่องจากการผสมโลหะเพื่อใช้หล่อพระ จะมีโลหะและสิ่งต่างๆผสมรวมกัน การให้ความร้อนในการสร้างพระในสมัยก่อน โลหะมักจะไม่เข้ากันดีทั้งหมดในทุกจุด เพราะเป็นการทำด้วยแรงคนเป็นหลัก เทคโนโลยีสมัยใหม่ๆ ก็ยังไม่มีใช้ ดังนั้นโลหะจะไม่ได้ผสมรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด ทำให้เรามองเห็นเส้นเสี้ยน เม็ดผด หรือเป็นเกล็ดปะปนในเนื้อกับสนิมนะครับ หลุมตามด เรื่องสำคัญที่หลายๆคนมักจะมองข้ามจุดนี้ไปนะครับ การเทโลหะที่หลอมลงในเบ้าในขณะร้อน โลหะซึ่งมีสภาพเป็นของเหลวถูกเทลงในเบ้า อาจจะเกิดฟองอากาศขึ้น และเมื่อโลหะเย็นตัวลง ฟองอากาศก็จะถูกดันขึ้นมาบนผิว ทำให้เกิดเป็นหลุมเล็กๆลึกๆ หรือที่เรียกว่ารอยตามด เซียนพระรุ่นเก่าเขาดูจุดนี้กันด้วยนะครับ เพราะเป็นร่องรอยสำคัญตามธรรมชาติที่เกิดจากขั้นตอนการสร้าง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้แปลว่าเป็นพระปลอม แต่ต้องดูส่วนอื่นประกอบด้วย สำหรับการหล่อเหวี่ยงหรือเป็นการหล่อพระสมัยใหม่ จะไม่ค่อยมีตามดหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องดูถัดมาคือรอยตะไบ พระรูปหล่อโดยทั่วไปมักมีการตะไบโดยช่าง เพื่อตกแต่งพิมพ์หรือว่าลบส่วนที่เกินออก รอยตะไบเป็นอีกส่วนที่สำคัญมากในการดูความเก่าขององค์พระ เพราะรอยตะไบเก่าปลอมไม่ได้ง่ายๆนะครับ พระปลอมส่วนมากจะใช้วิธีกลบรอยตะไบเพื่อมองให้ดูไม่เห็นร่อง หัวใจของการดูรอยตะไบเก่าคือ ให้หาร่องที่ลึกที่สุด พระเก่า รอยตะไบก็ต้องเก่า เราควรจะมองเห็นสนิมสีเดียวกับที่เกิดบนเนื้อ เกิดในร่องตะไบ รอยตะไบจะต้องดูเหี่ยวและไม่คมเด็ดขาด ให้นึกถึงลักษณะของแผลสดและแผลเป็นของเราก็ได้นะครับ แต่บางครั้งเราก็ต้องระวังเรื่องรอยตะไบเก่า เพราะ พระเนื้อโลหะเก่าบางครั้ง ช่างอาจจะตะไบเนื้อพระบางส่วนออก เพื่อนำไปเลี่ยมใส่ตลับ ถ้าเป็นกรณีนี้ รอยตะไบอาจจะมีทั้งรอยเก่าและรอยใหม่ปนกันได้นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการพิจารณาพุทธศิลป์และเชิงช่าง เมื่อเรารู้แล้วว่าพระองค์ที่เรากำลังดูอยู่ เป็นพระที่มีความเก่าทันยุคจริงๆ หากพี่ๆเพื่อนๆยังไม่แน่ใจว่าพระองค์นั้นถูกสร้างหรือปลุกเสกโดยเกจิท่านใด พุทธศิลป์จะเป็นตัวบอกว่า พระองค์นั้นถูกสร้างในยุคไหน วัดและเกจิท่านใด หรือเป็นเชิงช่างสายไหน เช่น ช่างหลวง ช่างสิบหมู่ หรือว่าบ้านช่างหล่อเป็นต้น สำหรับเชิงช่างหรือลายเซ็นของช่าง สมัยนี้ช่างหรือศิลปินมักจะเซ็นลายเซ็นไว้บนผลงานตัวเอง แต่สำหรับการสร้างพระช่างไม่สามารถเซ็นลายเซ็นตัวเองลงไปได้ เราจึงมักจะเห็นเชิงช่างหรือตำหนิอยู่บนองค์พระ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ศึกษาไว้ได้นะครับ แต่การสร้างพระแต่ละครั้ง ไม่ได้มีช่างท่านเดียว มีทั้งช่างแกะพิมพ์ ช่างหล่อ ช่างแต่ง และอาจจะมีอีกหลายๆท่านที่ช่วยกันร่วมสร้าง ชาวบ้านก็อาจจะมาช่วยกันทั้งตำบล เหมือนเป็นงานบุญนะครับ ดังนั้น การสร้างพระในแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะหลายหมื่นหรือหลายพันองค์ อาจจะมีหลายแม่พิมพ์ หลายบล็อก และช่างอีกหลายคน เราจึงไม่สามารถยึดตำหนิตายตัวในพิมพ์ได้ว่าจะต้องมีจุดตรงนั้นรอยตรงนี้ แต่สำหรับความเป็นธรรมชาติ พุทธศิลป์และเชิงช่างจะต้องถูกต้อง พระรูปหล่อบางองค์ไม่ได้มีหน้าหรือรอยริ้วจีวรในหุ่นเทียนนะครับ แต่ช่างเป็นคนแต่งเพิ่มเติมทีหลัง ดังนั้นหากเป็นรอยแต่งนอกพิมพ์โดยช่าง เรามักจะเห็นความเรียบร้อย ความคมชัดได้มากกว่ารอยในพิมพ์ ทั้ง 7 ข้อนี้เป็นหลักในการดูพระรูปหล่อโบราณโดยใช้ความจริงและธรรมชาติในการสร้างมาเป็นข้อศึกษา เพราะพระเก่าเหล่านี้ ผู้คนยอมเสียเงินเป็นแสนเป็นล้าน เพื่อให้ได้วัตถุโบราณของแท้ๆที่มีพุทธคุณมาอาราธนาใช้ ใครๆก็หลอกกันได้นะครับ แต่ธรรมชาติหลอกกันไม่ได้ 4 มีนาหวังว่าพี่ๆเพื่อนๆจะได้แนวทางในการส่องพระให้สนุกขึ้นนะครับ ใครที่อยากได้หลวงพ่อเงินแท้ๆทันยุคไว้บูชา ขอให้ศึกษาแล้วได้มาครอบครองนะครับ หลวงพ่อเงินท่านปลุกเสกไว้หลายรุ่นหลายพิมพ์หลายวัด แต่พุทธคุณไม่ต่างกัน พวกเรา4มีนา ฝากพี่ๆเพื่อนๆกด Subscribe ติดตามช่อง เพื่อความรู้เรื่องพระเครื่องดีๆต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ